วิดีโอนี้นะคะ คุณน่ะ หมกมุ่นอยู่กับสิ่งใดค่ะ มาดูพลังงานความรู้สึกเปิดใจก่อนนะคะ ความรู้สึก สิ่งในใจ คุณหมกมุ่นอยู่กับสิ่งใด อืม หมกมุ่นอยู่กับ ข้อความบางข้อความนะคะ คำพูด เนื้อหาบางอย่างนะ คุณกำลังจดจ่อ หรือมันมีความกำกวมในเนื้อหาบทความข้อความนั้นๆ คำพูดนั้นๆ การแสดงออกนั้นๆ นะคะ มันมีความกำกวมความไม่ชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังจดจ่อเหมือนอาจจะหาข้อมูลนะ หาข้อเท็จจริงบางอย่าง มันเป็นลักษณะของเหมือนความจริงนะ ที่ ที่เหมือนอยากให้ถูกเปิดเผย หรือต้องการจะเปิดเผย หรืออยากจะรู้ความจริงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นลักษณะของอาจจะในบางคนเนาะ เหมือนอยากจะสารภาพความรู้สึก หรือสิ่งที่ได้ทำลงไปอะค่ะ อืม นะ เป็นพลังงานของความ ความกดดันนะคะ ความกดดัน ความรู้สึกที่แบบอาจจะชื่นชอบ ชื่นชมใครคนหนึ่งแบบลับๆ หรือว่าข้างเดียวนะคะ แล้วมันก็เลยอาจจะทำให้อยู่ในสถานะนะคะ ที่อาจจะรู้สึกเก็บกดได้ รู้สึกอึดอัดใจ หรืออาจจะรวมไปถึงพลังงานของความขี้อายอะค่ะ ไม่กล้าแสดงออกนะคะ การปกปิดบางอย่าง ไม่เปิดเผยให้ชัดเจนนะคะ มันเลยเหมือนมีพลังงานที่เห็นถึงความพยายามนะคะ ที่อยากจะทำให้รู้หรือแสดงออก อืม มันมีพลังงานของการครุ่นคิดนะคะ ในเรื่องของการผูกมัดนะคะ การผูกมัด คำสัญญา ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก ตลอดจนมิตรภาพ การแต่งงาน จดทะเบียนสมรส คำสัญญานะคะ การมีแบบความเห็นพ้องต้องกันอะไรแบบนี้ มันเหมือนครุ่นคิดไปในเรื่องของการผูกมัดนะคะ การเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พลังงานของ การยึดมั่นยึดติดนะคะ ความมีใจที่จงรักภักดีต่อบางสิ่งบางอย่าง มีความซื่อสัตย์ต่อบางสิ่งบางอย่าง นะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่คุณหมกมุ่นอยู่เนาะค่ะ มาดูพลังงานความหมกมุ่น สิ่งที่คุณหมกมุ่นนะคะ ความหมกมุ่นในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะ รูปลักษณ์ นะคะ รูปลักษณ์ภายนอก การแต่งเนื้อแต่งตัว หุ่น หน้าตาทรงผม ผิวพรรณ นะคะ อืม การวางตัวบุคลิก ลักษณะ หมกมุ่นอยู่กับอาจจะเป็นเรื่องราวที่ ที่แบบรู้ว่าเจ็บ รู้ว่าเศร้า แต่ก็อดคิดไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีต หรือปัจจุบันก็ตาม หรือกังวล ไปถึงอนาคต อะไรก็ตามอะค่ะ ที่มันเป็นประเด็นที่ พอคิดแล้วก็ทุกข์อะค่ะ แต่ ไม่สามารถออกจากจุดนั้นได้ พอคิดแล้วก็ร้องไห้ เสียใจ นะคะ แต่ไม่สามารถที่จะออกจากจุดนั้นได้นะคะ อาจจะไปนึกถึงถึง บุคคลหรือสถานการณ์ที่แบบเหมือนคุณยังยึดติดยังโอบกอด ยังไม่สามารถที่จะปล่อยเป็นอิสระได้นะคะ มีพลังงานคุ้นคิดเนาะถึง การลงทุน การเงิน การหารายได้ นะคะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้บางอย่าง พลังงานของการทำกำไร นะคะ คิดค้นหาวิธี สร้างเงิน สร้างกำไร สร้างรายได้ ช่องทางรายได้ นะคะ การให้ การแลกเปลี่ยน การเงินชัดเจนนะคะ รายได้ นี่ พลังงานของความเจ็บปวดนี่ก็ชัดเจนนะคะ ในเรื่องของเหมือน เอ่อ พลังงานของความรักความรู้สึกเนาะ อาจจะเกี่ยวข้องกับมิตรภาพด้วยก็ได้นะคะ การแบบเหมือนรู้สึกหมดไฟ นะ มันเหมือนเป็นพลังงานของการคุ้นคิดที่ทำให้รู้สึกแบบ รู้สึกท้อ รู้สึกล้านะคะ เพราะว่านึกถึงสิ่งที่อาจจะแบบล้มเหลวผิดหวัง นะคะ แล้วมันบั่นทอนใจ แล้วก็โฟกัสคุ้นคิด นะคะ ทำให้แบบเหมือนมันบีบรัดหัวใจตัวเอง บีบรัดความรู้สึก ทำให้ตัวเองยิ่งเจ็บปวดเข้าไปใหญ่นะคะ เพราะนั้นมันเป็นพลังงานของเหมือนกับ การยึดติดหรือว่าจมอยู่กับสิ่งที่ผิดพลาด เสียใจ ผิดหวัง การถูกหลอก การ เอ่อ การเจอสิ่งที่มันทำให้เจ็บปวดนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเสพติดความเจ็บปวด นะคะ แล้วก็พลังงานที่อาจจะแบบทำให้เรารู้สึกเหมือน มันปิดกั้นโอกาสหรือว่าพยายามทำให้ตัวเองเหมือนเป็นคนที่ไร้ความสามารถหรือมืดบอดหรือรู้สึกไร้คุณค่าได้นะคะ เออ มันเหมือนแบบย้ำอะค่ะ ย้ำตอกย้ำตัวเองอะ เป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ นี่ เรื่องเงินนี่ก็เด่นเหมือนกันเนาะ ซึ่งก็สอดคล้องกับใบนี้ด้วยนะคะ เรื่องเงินนะ สภาวะนะคะ ความคล่องทางการเงิน หรือว่ามันเรื่องของอาการเจ็บป่วยของตัวเองก็ได้ในบางคนเนี่ยนะคะ หรือสภาวะบางอย่างที่มันอาจจะแบบไม่ค่อยราบรื่นนะคะ แล้วก็ แบบมันอาจจะทำให้เกิดเป็นอุปสรรค นะ แล้วก็แน่นอนส่งผลต่อความรู้สึกอีกนะคะ เนี่ย ความเศร้าหมองเนี่ยมันชัดมากๆนะคะ ความคุ้นคิดวิตกกังวลคิดถึงใครคนหนึ่งนะคะ คิดถึงบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนเนาะ มันมีพลังงานของความมืดนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน เหมือนโหยหานะคะ ตอกย้ำความเศร้า ความเศร้าหมอง พลังของความเศร้าหมองหดหู่ใจ นะคะ เหมือนเป็นพลังงานที่แบบ ตอกย้ำอะ ตอกย้ำตัวเองเนี่ยชัดมากนะคะ ตอกย้ำทำให้ตัวเองเหมือน คือ คือ คือมันเป็นพลังงานความเศร้า ก็จริงนะ แล้วก็เหมือนหมกมุ่นยึดติดนะคะ เอ่อ กดดันนะคะ ตอกย้ำ ซึ่งความตอกย้ำเหล่านี้มันเหมือนมันมีพลังงานของการ เตือนตัวเองด้วยอะค่ะ เหมือนเตือนตัวเอง เตือนตัวเอง ย้ำเตือน ย้ำเตือนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลังงาน พลังงานของความแบบเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงนะคะ การงานวางแผนเนาะ ในเรื่องของความมั่นคงทางการงาน ซึ่งก็ดูเหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย ความหมกมุ่นของคุณนี่มันแบบงานเงิน ความรักความรู้สึกนะ สภาพจิตใจ แล้วก็เนี่ย บางคนก็คุณอาจจะหมกมุ่นในเรื่องของ เอ่อ ความเร่าร้อน ความ สิบแปด บวกได้ด้วยนะคะ ตลอดจนเหมือนอีกแล้วล่ะ ก็คือย้ำคิดนะคะ ตอกย้ำความเจ็บปวดให้กับตัวเองอะ ทำให้ตัวเองรู้สึกเหมือนแบบ คงเป็นกรรมของฉันอะไร